โอเค คุณนะเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะเก็บตรงที่กล้อง อันนั่นมาจ้ะทุกคนจ้ะ ค่อยๆเก็บนะจ๊ะเนาะนี่ นี่ เก็บดีๆโอ้ปาด เป็นดงเป็นเนิน อุ้ยคนเดียว <laughs> ทุกคนจ้าสาวละหน่อย ตื่นเต้นกับพ่อเห็ดนะจ๊ะเนาะปาดทุกคนจ้า เสียงดังปากเสียงดังที่มีคนมาหยาบเธอสาวละหน่อย พูนไปหอดพูนโอ้ย พี่เอาทั้งพี่ ทั้งพี่ โอ้ยกองกุนโอ้ยอันนี้รู้สึกว่าเจียน โชคโชนจ้ะพี่น้อง ดอกไดเนาเขาก็ ไม่ค่อยอยากเอาไปน้ำเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า เป็นเชื่อปีหน้านะจ๊ะเนาะ อ๋อ ฝนตกฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ลีลาบ่ได้แล้ว อีกดอกนึงไป เนี่ย พี่เบิ่งอีกทุกคนรอยมีอีกบ่ อีกดอกนึงจ้ะทุกคน ไปย่างต่อจ้ะพี่น้อง พี่ อีกจุ่มหนึ่งเอาผู้ใดมาเก็บทิมไว้นี่ ห้วย ผู้ใดมาเก็บทิมไว้นี่ มีคนมาเก็บทิมไว้ นี่ โอ้ โห อุปาด โอ้โห โอ้ยรู้พ่อ โอ้ยงาม งามงาม นั่นน่ะ นั่นอีกสองดอก ไปเบิ่งทางพี่ ทางนี้อีกสองสามดอกจ้ะทุกคนจ้ะดอกที่สามกำลังมาสั่นวะกำลัง ดอกที่สามกำลังที่กลับบ้านเก่า นี่ อุ้ย เดี๋ยวอีกดอก นี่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  ดอกนึง นี่ดอกนึง โอ้พุ่นพุ่นอีกดอกนึง <laughs> เดี๋ยวเอาสองดอกนี้ก่อน เดี๋ยวเอาสองดอกนี้ก่อนจ้ะทุกคน นี่ ไม่รอดสายตา งามจ้ะไป โอ้มือนี่หมานอีกแล้วเป็นมือที่หมานอีกแล้วจ้ะทุกคนจ้า ทำนี่ไปยากจ้ะ พี่จะไปได้ยังไงล่ะคะ มีอยู่จุ้มหนึ่งนี่ค่ะ ตั้งกล้องจ้ะทุกคนจ้ะ ไว้ตั้งบ่ลง หิน โอ้ย บ่หือดอกเด้อปลามันเนี่ย หือบ่ไหวดอกต้นไม้ยาวซะเหลือเกิน นี่ อันนี้ก็ ไปย่างจ้ะ โอ้ย แหม มีการมาบังอยู่ด้วยนะคะทุกคนจ้า คุณน่ะ บังจังใดกะ มองเห็นคือเก่า สีเดียวกับใบไม้เลยจ้ะทุกคน คุณน่ะ โอ้โห คุณกะแม่น คุณกะแม่น เบิ่ง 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 เอากระตาลงมา ใช่ล่ะ มองไม่เห็นเด้อจ้ะ ถ้าเบิ่งบ่ดีก็คิดว่าอันน่ะ เป็นใบไม้เนาะจ้ะเนาะ ขึ้นลาแล้ว เดี๋ยวไปส่อมไปแต่งอยู่เฮียนเฮาจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะ แม่นบ่ล่ะเหรอ แม่น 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 อู้ อู้ ตุ๊ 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 ถอยหลัง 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 เดี๋ยวเหยียบ เดี๋ยวเหยียบ คอแห้ง เดี๋ยวกินน้ำก่อน คนว่าน้ำมากินดู โอเค กินน้ำเสร็จแล้วกะเก็บต่อจ้ะทุกคนจ้านะ เกือบสิเต็มตาแล้ว บ่ได้เอาตาสำรองมาพร้อม บ่เป็นหยัง พรุ่งนี้ มื้ออื่นเฮาก็มาเก็บใหม่ได้อีก ป่าทันได้หมดจ้ะทุกคนจ้า ป่านี่ป่าใหญ่อยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็ครั้งแรกอีกแล้วจ้ะทุกคนจ้า ที่พาเจ้าของเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่ข้างทางจ้ะพี่น้อง บ่เป็นตาย้านจ้ะ นะ โอ้ย เกิดอยู่ในเหอะ นี่ปะ โอเคจ้ะ งามงาม ป่านี่รู้สึกว่าสิบ่มีคนเข้ามาจ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่านั่น อันป่ามันย่างยาก เพิ่น มักย่างสบายสบายเพิ่นก็พากันนั่นแบบเข้าย่าง ที่ว่าป่าย่างง่ายเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าแต่หากว่า บ่มีเห็ดดอกจ้ะ ต้องป่าแบบที่สาวเหลือน้อยกับคนว้อยพากันมาจังซี่เนาะจ้ะเนาะ อัน ย่างไปที่ลมไปเด้อจ้ะ หก ป่าหกหกนี่แหละจ้ะเห็ดหลาย งามๆจ้ะทุกคนจ้ะ ปิดไว้ นี่ต่อ โอ้ยนอนเก็บซะเนาะ โอ้ย งาม พี่ หมุนกล้องทางนี้จ้ะ นะ เสียบบ่ลงแล้วกล้องก็เลย มันแต่หิน โอ้ยเหยียบมัน กระตาสาวแล้วหน่อยทับเห็ดจนว่าเหยียบมันมุน เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ยโอ้โหท่านได้หมดท่านได้หมด โอ้นี่ ไป เด็กตุ่มเปะเลยจ้ะไปย่างจ้ะทุกคนจ้ะเฮ็ดอีหยังนี่ว่าซั่นว่าถามเจ้าของนี่เฮ็ดอีหยังนี่เธอว่าซั่นโอ้ยเหยียบ คุบเข้าโอ้โห นี่นี่ <coughs> เบิ่งดีๆสิมีรางวัลอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า โอ้ยนะ นี่ก็แม่น ไทยนี่ก็แม่น นี่ ฟูนอยู่ใน นี่จกเข้าไป นี่ โอ้ไปย่างจ้ะ โอ้พี่ พี่ ว้าย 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 นี่ นี่ อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง พี่ บุพุ่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้โห จุ่มนี่ โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย งาม โอ้ย อยากให้ทุกคนมาเห็น สภาพป่าแล้วก็สภาพเห็ด โอ้ย โอ้ย น่ะ ทุกคนจ๋า แห้งแห้ง ไป ย่างไปเบิ่งจุ่มนั่นจ้ะทุกคน อู้ แห้ง ว้าย ว้าย อุ๊ย ตาย ไม้บูดา พวกเธอมาหลบยังหยังอยู่นี่ ไว้นี่ขึ้นลาแล้ว บ่เอา เก็บไว้ เมี้ยนไว้ บ่เอาจ้ะ เฮาจะเอาอันนี้ เฮาจะเอาอันนี้ พู้นนะ นี่ นี่ พี่ นี่ ไปต่อ โอ๊ย ปลุก ปลุก ปลุกไว้ เบิ่งจุ่มนี่ มาเบิ่งจุ่มนี่ มาเบิ่งจุ่มนี่ นะ โอ๊ย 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 โอ้ย โอ้ พี่ ผู้ชำนาญการเริ่มเมื่อยแล้ว เบิ่งเห็ดบ่ได้แล้ว เมื่อยหลายว่าซั่นว่า สาวเหลือน้อยพาย่าง ไล่ให้ไปนั่งอยู่รถก็ไปเด้อเธอ โอเคจ้ะทุกคน เบิ่งดู เพิ่นเห็นนะจ๊ะเนาะ ถือมาใส่กระต่าของสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ สาวเหลือน้อยก็บ่น้อยหน้านะจ๊ะเนาะ ถึงสองดอกก็เสียวได้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ นี่ เห็นแล้วนะจ๊ะเนาะ ไม่น้อยหน้าจ้ะทุกคน นี่ หอบเอาหอบเอาว่าซั่นว่าเพิ่นว่า อุ้ย เห็ดป่านี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ อลังการจ้ะ ค่อยๆย่างเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ได้แล่นย่าง เอ้ย บ่ได้แล่นเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ ค่อยๆไปเนาะจ้ะเนาะ ไปต่อจ้ะ ถืกชี้เป้าแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ ย่างไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คนชี้เป้าบอกว่าเจอเยอะว่าซั่นว่า ใส่ละเธอ โอ้ พุ่น โอ้ ได้เสย ได้เสย กำลังสิเมือเนาะจ้ะเนาะ กำลังหาทางออกจ้ะทุกคนจ้ะ อุ้ย เหลืองเห็ด อุ้ย หุย ตาจะมาดีเนาะเธอเนาะ อุ้ย ตั้งกล้องก่อนจ้ะทุกคนจ้ะ โอเค คุณนะ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ เก็บตรงที่กล้องอันนั่นมาจ้ะทุกคนจ้ะ ค่อยๆเก็บนะจ๊ะเนาะ โอ้ย นี่ นี่ เก็บดีๆ เก็บงามๆ โอ้ย เชื้อราของเห็ดเต็มอยู่ใต้หญ้ามอดจ้ะทุกคนจ้ะ เต็มอาญะเลยพี่น้อง คอนไว้ โอ้ย จุนี่ โอ้ย คุณน่ะ งัดเลย งัด นี่ งัดขึ้นมาแล้วก็ปกไว้ ขาหลุด ดอกหลุด งามเลยจ้ะทุกคนจ้า นะ เพิ่นกำลังงาม อิหยัง <laughs> Skojar du med, Convoy? นี่ วนมาทางพี้ วนมาทางพี้จ้ะทุกคนจ้า ป๊าด ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นเวิ้งเลยพี่น้องเอ๋ย เวิ้งก็บ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แต่มันอลังการงานโพดโพเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เออ เละแล้ว มันติดเหง้าไม้จ้ะทุกคน โอ้ยเละแล้ว ติดเหงาไหมโอเค โอเคได้ทำนี่ บ่ว่ากันนะจ๊ะเนาะ ไป ดอกนี่จ้ะ โอ้ย เสียเงินผู้ชำนาญการเบิ่งเห็ดห้องอยู่กีกกีกกีกเบิ่งใดเนาะจ้ะเนาะโอ้ยเห็ดหลายว่าซั่นว่า โอ้ยพี่น้องจ้า นะอันนี้บ่ได้เอาไปน้ำดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นตายแล้ว นี่ แห้งแล้ว โอ้ย นั่นน่ะ เต็มตาพ่อแล้ว นี่ ติดเอ้าติด เอาไปน้ำเอาไปกินเองอันใดมันขี้ไล่เขาก็เอาไปกินเท่านั้นเนาะ ไป นะ โอ้ย ไปต่อจ้ะ พี่ทั้งพี่เพิ่นว่าทั้งพี่สี่อยู่ปางงางปางงางมาทั้งพี่เนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งดู โอ้ ปาด เป็นดงเป็นเนิน อุ้ยคนเดียว <laughs> ทุกคนจ้าสาวละหน่อย ตื่นเต้นกับพ่อเห็ดนะจ๊ะเนาะป้าทุกคนจ้า เสียงดังปากเสียงดังที่มีคนมาหยาบเธอสาวละหน่อย พูนไปฮอดพุ่นคนไว้บอกว่าหลัง ต้นไม้พุ่นก็มีหลังหินพุ่นก็มีไปทุกคนจ้ามาเก็บจ้าเก็บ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  เต็มตา เต็มตาอีกแล้วสาวละหน่อยเธอมือนี่ จะมาหมานพูดหมานโพ คนอย่างมาหมานแท้หมานคักหมานว่า ทางนี้ โอ้โห บ่เสียบบ่แล้วบ่เสียบแล้วกล้อง ขอจับจังสิ จังเร็ว นี่ นี่นี่นี่ ปาด กัด โอ้ยอยู่ในหลืบนี่ก็มี จบ โอ้ยขาหลุด ไป ย่างจ้ะ โอ้ย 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 งูกัด งูกัด เพิ่นถืก เพิ่นแห้งหลายจ้ะทุกคนจ้า ฝนบ่ตกห้ำเพิ่น เพิ่นก็เลยพากันแห้ง พี่ นี่ เอากล้องไปพุ่น โอ้ มาทางพี่ มาทางพี่ แนมมาทางพี่จ้ะทุกคนจ้า อู้ย ทางพี่กับโพดโพบักโมบักแตง ตั้งบ่ลงเลยจ้ะ ทางพี่ โอ้ย หัวเข่าสาวเลยหน่อย ตำหิน โอ้ย หัวกระสากก็มาหอด ไปย่างเบิร์นอยู่แถวใดเธอสาวหน่อย ไปทางนี้ โอ้ย ทับ ทับจนว่าเละ โอ้ ตำ นี่ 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 โอ้ย ดอกน้อยๆ แห้งๆ เฮาก็สิบ่เอาไปนำเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง นี่ เห็นยามใดก็ตื่นเต้นยามนั้น ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า ก็บ่ค่อยอยากเว้าปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่มันก็อดบ่ได้ เห็นเห็ดนะจ๊ะ ในการเห็นเห็ด ตื่นเต้น ตื่นเต้นโพดโพ นี่ หัก โอ้ย โอ้ย เอาเข้า โอ้ย ขาบงู ขาบงูหน่อย โอ้ย ขอบอยสลุตา นี่ คนขาบงูหน่อย อันนั้นเอาไปนำบ่ได้ ติดหินอยู่ โอ้พี่ โอ้ย หมดแล้วเตยโอ้ยท่านได้หมด หมดแล้วติบสันบ้ามัน โอ้พี่ โอ้พี่ โอ้เหยียบ โอ้ยหัวสุก หญ้าหมดนี่ โอ้ย หมดแล้วอ่ะ นี่ แห้งหล่นแห้งพ่อแห้งหล่นแห้งพ่อ
Vi ska gå hit när vi plockar där.
ไหน คุยดอกนี่ ดอกนี่บานเฮ็ดเพอเวอร์เลยจะว่าเหยียบไม่เน่า ขึ้นล้าแล้วจ้ะทุกคนจ้า บอกไปน้ำหนักมันจ้ะเนาะ ขึ้นล้าแล้วเอาเมียนไว้นี่ เบิ่งอันนี้ดิ สองดอกนี่เอาได้จ้ะทุกคน ไปย่างจ้ะ